สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์ เช้านี้ ซันดาฟาร์มมี เรื่องเกี่ยวกับการจัดการนะครับมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบ นะวันนี้ เมื่อก่อนพี่น้องยังจำได้ไหมครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่เก็บฟางนะครับจะเป็นที่เก็บฟาง ซึ่งพื้นล่างเราไปให้เป็นพื้นดิน แต่ มัน ไม่ไม่ดีสำหรับ หน้าฤดูกาลนี้นะครับที่ซันดาฟาร์มเคยลงคลิปไปว่ามันจะเป็น ศูนย์ที่รวมของหนูนะครับศัตรูต่างๆมันก็จะเข้ามาถ้ามีหนู มีหนูก็จะมีงูนะครับ ถ้ามี พื้นที่อับชื้นก็จะมีตะขาบแมลงป่องเมื่อวานตอนที่รื้อออกนะครับตอนที่รื้อออกก็มีตะขาบตัวเบ้งๆเลยนะมีตะขาบอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้เราก็จะปรับเป็นคอกควายทั้งหมดนะครับ ซึ่ง บางคนบางท่านบอกว่าคอกควายไม่จำเป็นต้องเทพื้นไม่จำเป็นต้องเทปูนก็ได้ แต่ ความจำเป็นของซันดาฟาร์มก็มีอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนหน้าน้ำเนี่ยน้ำมันท่วมคอกหมด ถ้าเราทำเป็นคอกดินจะจัดการยากมากนะครับจะเละ นะครับพี่มองพี่น้องมองเลยเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในที่เห็นดำๆนั้นคือ ขี้ควายที่ น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมแล้วเละหมดเลย ปีนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนเป็นพื้นปูนหมดนะครับให้ช่างมาเทพื้น ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อการจัดการจะได้ง่ายขึ้นแต่พื้นปูนเนี่ยครับพี่น้องเราจะต้องเสีย ค่าใช้จ่ายเพิ่มนอกจากที่เรา เทพื้นปูนแล้วนะครับเสียเงินค่าเทพื้นเสียเงินค่าแรงช่างเสียเงินค่า เหล็กค่าอะไรต่างๆเนี่ยเราจะต้องเสียค่าแผ่นพยางปูอีกนะครับ นะเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าซันดาฟาร์มปูแผ่นพยางเสร็จ อะไรเสร็จก็ จะเอามาลงคลิปให้พี่น้องได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ ตอนนี้นะครับสมัยก่อนตรงนี้เป็นเป็นฟางที่เก็บฟางเป็นที่อาหารที่ไว้อาหาร ซึ่งไม่เหมาะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไม่เหมาะ คนที่ทำคอกควายนะครับต้องพยายามหลีกเลี่ยงอย่าเอาฟางไว้ในคอก อย่าเอาอาหารไว้ในคอกนะครับมันจะนำมาซึ่งหนู อะไรต่างๆฟางนี่ก็มีอันตรายตรงที่ว่าถ้ามีการก่อให้เกิดกระแส กระแสไฟ ประกายไฟอะไรต่างๆฟางอาจจะไหม้คอกได้นะอย่างคอกของซันดาฟาร์มนี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าหลังคาเป็นไม้นะครับถ้าเราฟางอยู่ข้างในถ้าเกิดมีประกายไฟหรือมี ก็จะเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่งตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็จะทำเป็น พื้นปูนหมดนะครับทำเป็นพื้นปูนหมดเพื่อง่าย ง่ายต่อการกำจัดนะครับง่ายต่อการ ขจัดสิ่งที่จะเข้ามาพวกหนูพวกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การเก็บมูลการเก็บขี้ก็จะง่ายขึ้นนะมันจะทำให้เราจัดการเรื่องขี้เรื่องอะไรง่ายขึ้น เพราะว่าของเราน้ำท่วมเนาะแต่ถ้าน้ำไม่ท่วมซันดาฟาร์มก็คงจะทำเป็นคอกดินเหมือนเดิมเพราะคอกดินวัวควายเดินแล้วกลีบไม่ไม่สึกนะครับกลีบจะไม่บางจะไม่ต้องไม่มีปัญหาเรื่องกลีบบาง แต่พื้นปูนนี้เราก็ต้องใช้ แผ่นผ้ายางปูนะครับแผ่นยางปูเพื่อรองรับกลีบของเขาไม่ให้กลีบบางไม่ให้กลีบสึกนะมันก็มีข้อดีข้อเสีย ต่างกันนะครับพี่น้องบางคนบอกว่าไม่ไม่เทพื้นได้ไหมถ้าพี่น้องจัดการ คอกแห้งได้นะครับพี่น้องจัดการให้คอกแห้งได้เนี่ย ถ้าทำพื้นดินแล้วแห้งได้ ก็คอกดินก็จะดีนะครับประหยัดการเทพื้นเนี่ยไม่ใช่ประหยัดนะครับการเทพื้นนี้ใช้ต้นทุนสูงมากนี่ซันดาฟาร์มทำรอบนี้แปดสิบตารางเมตรก็ใช้ต้นทุนสูงพอสมควรนะครับ แต่ต้นทุนสูงพอสมควรใช้ปูนทั้งหมดหกคิว คิวละ สองพัน ก็ หมื่นสองพัน แล้วนะครับ รวมยังไม่รวมค่าแรงนะยังมีค่าแรงโน่นนี่นั่นพิเศษอีกต่างหาก อันนี้คือการลงทุนนะครับพี่น้องนี่คือการทำการทำงานทุกอย่างก็ต้องมีการลงทุนเลยนะ มันไม่มีงานไหนที่ไม่ต้องไม่ไม่ลงทุนนะครับ นะแต่ ถามว่าข้อดีข้อดีของคอกปูนคืออะไรก็คือการจัดการที่ง่ายขึ้นนะครับการทำความสะอาดเอ่ยการฆ่าเชื้อเอ่ยอะไรต่างๆเชื้อก็จะไม่หมักหมมเชื้อโรคจะไม่หมักหมมติดอยู่ในคอกนะแค่เราใช้ปูนขาวโรยหรือยาฆ่าเชื้อพ่น มันก็ มันก็ ทำให้เชื้อโรคตายไปนะครับแต่ถ้าเราเป็นคอกดิน คอกดินถ้าคอกเราเป็นแฉะเนี่ยคอกเราเฉอะแฉะ มันก็จะจัดการยากนะครับมันจะจัดการยากการฆ่าเชื้อก็จะต้องสิ้นเปลืองปูนขาวสิ้นเปลืองยาฆ่าเชื้อให้มากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ลองพิจารณาเอานะครับว่า เราสมควรจะจัดการคอกเราแบบไหน ถ้าพี่น้องสะดวกเป็นคอกดินจัดการคอกดินได้เราก็ทำคอกดินนะครับเพราะว่า ฟาร์มควายใหญ่ๆหลายๆคอกก็ใช้เป็นคอกดินใช้ทรายปูพื้น นะฟาร์มควายใหญ่ๆหลายๆคอก ก็ใช้เป็นพื้นปูนนะครับเป็นพื้นปูนแล้วก็ใช้ผ้าใบปูรองรับน้ำหนักควาย นะครับแต่ถ้าใช้เป็นพื้นปูนนะครับพี่น้องจะต้องปราบหน้าให้เรียบนะครับ อย่าให้หินโผล่นะฮะถ้าหินโผล่เนี่ยมันจะแทงเล็บควายเพราะฉะนั้นเราต้องปราบให้เรียบแล้วก็ ใช้ เหล็กขูดให้เป็นร่องนะครับ จะจะขัดมันไม่ได้นะคอกวัวคอกควายนี้ขัดมันจะทำให้วัวควายเสียการทรงตัวนะครับ แล้วก็จะลื่นขาจะฉีกอนาคต ถ้าเราไม่ป้องกันดีๆนะครับ ขาลื่นขาฉีกเสียของเลยนะครับ จะต้องไปเป็นเนื้ออย่างเดียว จะต้องส่งลงเชือดอย่างเดียว การเลี้ยงแม่พันธุ์ตามคอกจะต้องดูแลด้วยนะครับ อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวพอซันดาฟาร์มทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่ามีการทำร่องยังไงนะเดี๋ยวตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนปรับพื้นที่อยู่นะครับปรับปูนอยู่ให้เข้ากับรูป นะครับให้เข้ากับรูป นะแต่ว่าการทำพื้นคอกนะครับพี่น้องจะบอกว่าอยากให้ขรุขระเอาหินโผล่ไม่ได้นะครับ ถ้าหินโผล่นี้แทงเล็บ นะครับถ้าหินโผล่นี้จะแทงเล็บแทงเล็บ แล้วก็จะทำให้ กีบเป็นแผลกีบเป็นรองช้ำได้กีบเป็นหนองได้นะเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องเทพื้น พี่น้องต้องไม่ให้หินให้หินโผล่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำร่องนะเราจะต้องขีดร่องเมื่อเมื่อปรับพื้นเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้วิธีการ ใช้เหล็กขูดนะครับใช้คาดดึงเพื่อให้พื้นเป็นร่องเพื่อไม่ให้มันลื่นมากนะครับเพื่อไม่ให้มันลื่นกันล้มนั่นเอง เพราะวัวควายน้ำหนักเยอะนะครับอย่างควายน้ำหนักตันกว่าเนี่ยถ้าล้มในคอกเนี้ยขาฉีกขาแบะ เลิกคุยกันเลยครับขาฉีกขาแบะนี้จะเลิกคุยกันเลย เสียหายแน่นอนส่งลงเชือดแน่นอนรักษาก็ยากมาก รักษาก็ต้องขึ้น เปลขึ้น สลิงกันขึ้นสายพานกันเป็นเดือนๆนะครับกว่าจะหายได้ นะเพราะฉะนั้นเราทำอะไรเราป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดเรารู้ว่า จุดไหนจะเสีย เราก็ป้องกันจุดเสียไม่ให้มันเสียหายนะครับเพราะทรัพย์สินของเราเราป้องกันได้เนาะ ครับวันนี้เอาข้อความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องคอกนะครับการทำพื้นคอกมาให้พี่น้องชม เล็กๆน้อยๆเพื่อเป็น สิ่ง ตัดสินใจสำหรับพี่น้องที่คิดกำลังจะทำคอกใหม่ควรจะทำยังไงนะครับของซันดาฟาร์มเองสรุปเลยนะครับว่าเทพื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเทพื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอกทั้งหมดจะเทพื้นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะพี่น้อง เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูแลช่องให้กำลังใจช่องเพื่อการดำเนินการในวันต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์ไม่ถูกใจก็กด unlike นะ ครับ วันนี้มีความรู้ข้างคอกมาบอกพี่น้องเท่านี้นะครับสวัสดีครับ